สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พี่โจนะ Comment allez-vous? สบายดีไหมคะ Alors อ่า เนาะ หวังว่าสบายดีกันนะคะ J'espère que vous allez bien. Voilà วันนี้นะคะเราก็มาเรียนต่อกันเลยเนาะนะคะ part นี้เนี่ยจะเป็นการถามว่า ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่นะคะ นักเรียนที่มีเอกสารเนาะ นักเรียนเปิดไปหน้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีเอกสารนะ นักเรียนดูจอพร้อมพี่โจได้เลยนะคะ โอเค on y va อ่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรนะคะ Tu tu นี่ก็คือเธอเนาะ Tu fais quoi? Tu fais quoi? เธอทำอะไร Tu fais quoi? หรือให้สุภาพมากกว่านั้น Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que Qu'est-ce que นะ ทั้งก้อนนี้นะ แปลว่าอ่าอะไร แล้วก็ tu เธอ fais ทำ Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? นะคะ นี่ก็จะสุภาพกว่าประโยคแรกนะคะ ต่อไปค่ะ ถามคุณนะคะ เหมือนอ่าเหมือนเราคุยกับผู้ใหญ่เนาะ หรือว่าลูกค้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ Vous faites quoi? Vous faites quoi? นะคะ Vous เนี่ยนะคะ ต้องระวังนิดนึง มันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะแบบว่าเด็กๆหลายๆคนก็ได้ คือพวกคุณทั้งหลายนะคะ มีความหมายว่าคุณหรือพวกคุณ เด็กๆ พวกแกทำอะไรน่ะ อ่ะ ก็ใช้ vous เหมือนกัน Vous faites quoi? Vous faites quoi? คุณทำอะไรนะคะ ถ้าเราถามเมื่อวานนะ ถ้าเราถามเมื่อวานเนี่ยคำกริยาคำว่า fait เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น fait นะคะ fait ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า participe นะคะ participe passé เนาะ Qu'est-ce que tu as fait hier? Qu'est-ce que tu as fait hier? Hier แปลว่าเมื่อวาน Qu'est-ce que tu as fait hier? เมื่อวานคุณทำอะไร Tu as fait quoi hier? Tu as fait quoi hier? เมื่อวานคุณทำอะไรนะคะ Et hier แล้วเมื่อวานล่ะ Qu'as-tu fait? นะ Qu'as-tu fait ก็คือมาจากคำว่า que แล้วก็เจอกับ as เข้าไปเนี่ยลดรูปใส่ l'apostrophe Qu'as-tu fait? Et hier qu'as-tu fait? นะคะคำว่า hier แปลว่าเมื่อวานนะวันนี้ก็คือคำว่า aujourd'hui hier พรุ่งนี้คือ demain demain aujourd'hui hier demain อ่ะ เรามาฝึกพูดกันค่ะ Tu fais quoi? Tu fais quoi? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais?
Vous faites quoi? Vous faites quoi? Qu'est-ce que tu as fait hier? Qu'est-ce que tu as fait hier? Tu as fait quoi hier? Tu as fait quoi hier? Et hier, qu'as-tu fait? Et hier, qu'as-tu fait? อ่ะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้ฉันทำนะคะ ตอนนี้ฉันทำ เนาะ ตอนนี้ je mange je แปลว่าฉันเป็นประธาน กริยาก็คือคำว่า mange นะคะ อ่า จนถึงตอนนี้เนี่ย นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าตัวกริยาแบบเต็มอะเนาะ เวลาเราเอาไปใช้กับกริยาต่างๆนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนรูปไป เนาะ เปลี่ยนรูปไปตามประธาน นะคะ ตามประธานเลย ประธานฉัน ประธานเธอ เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงประธานพวกเขาทั้งหลาย พวกหล่อนทั้งหลาย ก็เปลี่ยนนะ ไม่ได้ใช้คำเดิมเหมือนคำภาษาไทยเนาะ ฉันกิน เธอกิน เขากิน นะ อันนั้นก็คือแบบภาษาไทย แต่ภาษาฝรั่งเศสก็คือเปลี่ยน คำว่ากินเนี่ยเปลี่ยนไปตามประธานเลย นะคะ อ่ะ เรามาดูต่อ Je mange ฉันกิน Je travaille Je travaille ฉันทำงาน Je regarde la télévision Je regarde la télévision ฉันดู regarde แปลว่าดู la télévision ก็คือทีวี Je me repose Je me repose ฉันพักผ่อน Je parle avec toi Je parle avec toi ฉันพูดกับเธอ Je parle avec toi Je me promène Je me promène ฉันพาตัวเองไปเดินเล่น ฉันไปเดินเล่นนั่นเอง อ่ะ ฝึกตามกันเลยค่ะ Je mange Je travaille Je regarde la télévision Je me repose Je parle avec toi Je me promène. โอเค ต่อกันเลยนะคะ ทีนี้เราถามแล้วเนาะว่าวันนี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร เราถามเป็นละ นี่เราเมื่อวานบ้างนะคะ ประโยคของเมื่อวานกับวันนี้เนี่ย หรืออนาคตเนี่ย ประโยคไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะผันไปตามกริยา เอ่อ เขาจะผันกริยาเนี่ยไปตามประธาน แล้วก็ผันไปตามกาลเวลาด้วย อดีตปัจจุบันอนาคตก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง Hier เมื่อวาน j'ai travaillé Hier เมื่อวาน j'ai travaillé คือถ้าเป็นปัจจุบันใช่ป่ะ เขาจะพูดว่า je travaille นะ je travaille อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปัจจุบันนะคำว่า je travaille ตัวเนี้ยแล้วก็ซ้ายมือเนี่ย hier j'ai travaillé อันเนี้ยจะเป็นอดีตนะ hier j'ai travaillé นะ hier j'ai travaillé hier เมื่อวาน je suis resté à la maison. Hier je suis resté à la maison. อ่า hier je suis resté resté แปลว่าพัก à la คือที่ maison คือบ้าน Hier je suis resté à la maison. Hier je suis allé au marché. Hier je suis allé au marché. นะเมื่อวานฉันไปตลาดนะ Hier je suis allé au marché. นะไปตลาด au marché คือตลาดนะ Hier je suis allé เชื่อมเสียง au marché. Hier j'ai vu un ami. Hier j'ai vu j'ai vu un ami. Hier j'ai vu un ami. Hier j'ai regardé un film. Hier j'ai regardé un film. อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hier j'ai travaillé. Hier je suis resté à la maison. อ่ะอ่านตามเลยค่ะ Hier je suis resté à la maison. Hier je suis allé au marché. Hier j'ai vu un ami. Hier j'ai regardé un film. Très bien ดีมากค่ะ ทีนี้นะถามเมื่อวานเป็นแล้ววันวันนี้เป็นแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะทำอะไรนะกริยาก็เปลี่ยนรูปไปตามกาลเวลาของพรุ่งนี้นะคะ ประโยคแรกค่ะ Que vas-tu faire demain? Demain เนี่ยแปลว่าพรุ่งนี้นะคำเนี่ย demain พรุ่งนี้ Que vas-tu faire demain? Que vas-tu faire demain? Tu as des projets pour demain? Tu as des projets pour demain? นะพรุ่งนี้เธอมีโปรเจกต์อะไรไหม Tu as des projets pour demain?
Est-ce que ไหม tu as quelque chose de prévu demain? Est-ce que คำว่า est-ce que เนี่ยมันแปลว่าไหม Tu as เธอมี quelque chose บางสิ่งบางอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่าง de prévu ที่คาดการที่วางแผนไว้พรุ่งนี้ Est-ce que tu as quelque chose de prévu demain? Tu travailles demain? พรุ่งนี้ทำงานไหม Tu travailles demain? Tu travailles demain? นะถ้าจะถามว่าเธออยากจะออกไปข้างนอกไหม Tu เธอ veux ต้องการ sortir ออกไปข้างนอก demain Tu veux sortir demain? พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะออกไปไหนไหมจะออกไปข้างนอกไหม Tu veux sortir demain? อ่ะทวนนะคะอ่ะพร้อมกัน Que vas-tu faire demain? Tu as des projets pour demain? Est-ce que tu as quelque chose de prévu demain? Tu travailles demain? Tu veux sortir demain? โอเคอ่ะทีนี้เราตอบนะคะว่าพรุ่งนี้ฉันจะนะคะ Je vais travailler demain. Je ฉัน vais จะ travailler ทำงาน demain คือพรุ่งนี้ Je vais travailler demain. Oui, j'ai des projets pour demain. Oui, j'ai des projets pour demain. Non, je n'ai rien de prévu pour demain. Non, je n'ai rien de prévu pour demain. Oui, je vais sortir avec des amis. Oui, je vais sortir ฉันจะออกไปข้างนอก avec กับ des amis เพื่อนๆ Je vais me reposer demain. ฉันจะพักผ่อนพรุ่งนี้ me reposer พาตัวเองพักผ่อน demain อ่ะอ่านตาม Je vais travailler pour Je vais travailler demain. Oui, j'ai des projets pour demain. Non, je n'ai rien de prévu pour demain. Oui, je vais sortir avec des amis. Je vais me reposer demain.
นะ ต่อไปนะคะ เราจะถามเรื่องอนาคตนะคะ ถามเรื่องอนาคต คุณอยากทำอะไรในอนาคตนะคะ Qu'est-ce que Qu'est-ce que tu veux faire เธอจะทำ เธอต้องการทำ dans le futur dans le futur dans dans le futur. Qu'est-ce que tu veux faire dans le futur? อ่าทีนี้ถ้าจะถามว่าคุณคิดว่าจะไปไหนนะปีหน้า Où ที่ไหน Penses-tu นะเธอคิดนะถ้าเราแปลตามตัวก็ pense คิด tu เธอ aller ไป l'année ปี prochaine หน้า Où penses-tu aller l'année prochaine? นะเราก็เวลาสร้างคำถามก็ขึ้นเสียงสูง Où penses-tu aller l'année prochaine? Est-ce que tu envisages de déménager bientôt? Est-ce que ไหม tu envisages คาดการ de déménager ย้าย bientôt เร็วๆนี้ไหม Quels sont tes projets pour l'avenir? Quels sont อะไรคือ tes projets โปรเจกต์ของคุณ pour l'avenir ในอนาคตนะอ่ะฝึกตามค่ะ Qu'est-ce que tu veux faire dans le futur? Où penses-tu aller l'année prochaine? Est-ce que tu envisages de déménager bientôt? Quels sont tes projets pour l'avenir? อ่ะทีนี้เรามาตอบเรื่องอนาคตกัน Je veux voyager. ฉันอยากจะเดินทาง ท่องเที่ยว Je veux voyager. Je vais à Paris. ฉันจะไปปารีส ฉันไปปารีสนะนำหน้าเมืองเนี่ยใส่ à Je vais à Paris. Non, pas maintenant. นะ Non, pas maintenant. ตอนนี้ยังจ้ะ Je veux trouver ฉันอยากจะหา จนเจอหาจนเจอนะ trouver un bon travail งานดีๆสักงานหนึ่ง Je veux trouver un bon travail.
Je vais prendre des vacances นะฉันจะเอาเวลาพักจะไปพักร้อน Je vais prendre des vacances. Je vais acheter une maison. Je vais acheter une maison. นะฉันจะซื้อบ้านนะ acheter นี่ก็คือซื้อ une maison ก็คือบ้านนะคะอ่ะเรามาฝึกด้วยกันค่ะ Je veux voyager. Je vais à Paris. Non, pas maintenant. Je veux trouver un bon travail. Je vais prendre des vacances. Je vais acheter une maison. ต่อไปค่ะ Je vais m'installer à l'étranger. Je vais m'installer à l'étranger. คำว่า m'installer เนี่ยตั้งถิ่นฐานนะคะ à l'étranger คือที่ต่างประเทศนะก็จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะคะฉันจะแต่งงานค่ะ Je vais me marier. Je vais me marier. ฉันจะเดินทางรอบโลก Je vais voyager autour du monde. Je vais voyager autour du monde. ฉันจะเปิดธุรกิจของตัวเอง จะเปิดบริษัทเนาะ Je vais ouvrir mon entreprise. Je vais ouvrir mon entreprise. อีกครั้งหนึ่งค่ะ Je vais m'installer à l'étranger. Je vais me marier. Je vais voyager autour du monde. Je vais ouvrir mon entreprise. Voilà. อ่ะนะคะเราฝึกจนถึงหน้านี้ก่อนเนาะฉันจะเปิดบริษัทของตัวเองนะคะอ่ะลองฝึกกันดูนะคะนักเรียนเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝึกเสร็จแล้วไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะใช้ดินสอทำแบบฝึกหัดเนาะแล้วก็วันไหนเราอยากจะทบทวนแล้วก็ลบนะคะลบแบบฝึกหัดเดิมที่เราเขียนกับดินสอเนี่ยก็เขียนซ้ำนะฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆนะทำเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าเราจะพูดแม่นเขียนคล่องนะคะโอเคนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ Bonne journée à la prochaine ค่ะสวัสดีค่ะ